ได้นะคะ แต่เราจะทำให้แค่ครึ่งหน้า ดีไหมคะ ว้าวรีบว้าวเลยนะคะ สิ่งแรกที่รู้สึกคืออะไรคะ กลิ่นหอมไหมคะ
กลิ่นหอมค่ะแล้วก็เย็นโสม
หอมอะไรคะ โสมนะคะ ผ้าเช็ดหน้าโสมแดงของเราเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าของเราเนี่ยไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ขอโทษนะคะ ลูบไล้เบาๆ เห็นไหมคะ เราก็สลับหน้า อันนี้เช็ดแล้วเราก็เปลี่ยนข้าง
นี่ใช้นี่หอมไปถึงสามีเลยนะ
ภรรยาใช้สามีหอมด้วย
เลยอ่ะที่ดูดิ
นะคะ
ร้อยบินดิ
เดี๋ยวกลับไปโดนแน่
นะคะ และแล้วเราก็ทำให้ครึ่งหน้า
โอ้
นะคะ และอีกครึ่งหนึ่งก็ให้ไปซื้อแล้วก็ทำเอง เห็นไหมคะ นี่คือแผ่นแรกนะคะ เราก็สามารถใช้ได้ทุกทิศทุกทางของเขา นะคะ
ประหยัดเกินไปเปล่าพี่ดาว
ประหยัด นะคะ เดี๋ยวหน้าก็ไปแต่งเอาเอง
ชัดเจน ชัดเจนเลย
นะคะ
ถ้าซูมไปนี่เห็น
ถ่ายไม่ติดเลย
ไม่มันเห็นเลยว่าเวลาซูมนะครับมันจะเห็นเลยว่าฝั่งไหนที่แต่งไม่แต่ง มันจะชัดเลย
นะคะ อันนี้หนึ่งแผ่นนะคะเดี๋ยวเราลองดูอีกหนึ่งแผ่น
อันนี้ฝั่งที่ ล้าง อันนี้ฝั่งที่แต่ง
เอาไม่ทาครึ่งหน้าแต่ครึ่งหน้า
มันจะล้าง
เอาครึ่งหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะทำแค่ครึ่งหน้าจริงๆนะ
ที่หนูนิ่งๆไปนะ
<laughs> นะคะ นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอโทษนะคะ มาดูนะ ดูแผ่นที่สองนะคะ
เอานั่งนั่งได้สองแผ่นเลย
ครึ่งหน้าเนี่ยค่ะ ทำให้ดูไหมคะ ว่ามันเช็ดแล้วมันสะอาดขนาดไหน
อันนี้จะสีทาอะไรบ้าง ก็พักตากแดด
ตู้เย็นไหม
แต่ทีนี้ต้องไปเช็ด
ต้องถามว่ารู้สึกยังไงบ้างคะพี่หนู
สดชื่นแล้วก็เย็นค่ะ ชุ่มชื่น
สดชื่นแล้วก็เย็น แต่ไม่ได้เย็นจากการใส่แอลกอฮอล์นะคะ อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ อย่างที่น้องเขาบอกว่า เป็นน้ำเนี่ยถูกสกัดจากเห็ดชากา นะคะ ซึ่งเจ้าเห็ดชากาเนี่ยนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวนะคะ แล้วช่วยทำให้ผิวนั้นเกิดการผ่อนคลาย
แม่ทำลูกขายต้นน้ำมัน
ช่วยกันทำมาหากินดีไหมคะ โอเค นะคะ นี่ถือว่าสะอาดแล้วเห็นไหมคะ ชัดเจน นะ โอเค นี่เราจะมาลองดู